สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า ทักทายสบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง กำลังเตรียมตัวสิไปหากินหาอยู่อีกแล้ว หากินหาอยาก <laughs> สิไปล่าจิหล่อบ่ ฮะ สิไปหาขุดจิหล่อพี่น้อง เห็ดกะขี้คร้านไปหาแล้ว มื้อวานได้หน่อยหนึ่ง ก็เลยว่าสิไปหาขุดจิหล่อ คุณยายชวนไปขุดจิหล่อมื้อนี้ พุ้นแหละพี่น้อง ไปทางโคก ไปทางหาเห็ดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ไปหาเห็ด สิไปหาจิหล่อพี่น้อง สิไปเบิ่ง มื้อวานนี้ไปทางนาก็ได้อยู่พี่น้อง สะใภ้ได้ 60 โต
ถ้าตัวนั้นบ่ใส่ลีนแล้ว หมอสีแดงเลย แล่นก็ดีแล้วก็ติดง่าย
แม่บ่ได้ไปหาเห็ด แม่ไปหาจิหล่อ ตอนนี้กำลังเตรียมเอาของ เอาเสียมเนาะพี่น้อง จัดเสียมเบิ่งรถเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เตรียมพร้อมเบิดทุกอย่าง ก่อนที่จะออกไปหากินเนาะพี่น้อง จักหน่อยมันสิแบบว่า รถสิได้ <laughs> มันสิอันสวยนะพี่น้อง ก็เลยเบิ่งอันนั้นพี่น้อง เช็คเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเตรียมพี่น้องเอ้ย ถ้าไปอันพ้อกันอยู่ป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังอยู่เฮือน กำลังสิออกไปพี่น้อง หากินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย ถือข้าวไปนำมื้อนี้ กะว่าสิบ่อันนั้นพี่น้อง กะว่าสิบ่ได้มาแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ ไปลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันอยู่ป่าจ้า ตอนนี้ก็ทำการฮอดป่าที่เรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้กำลังย่างเข้าป่าพี่น้อง ขี่รถมา อันนี้จะเป็นนาอ้ายเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นนาอ้ายสะใภ้ ลูกชายเดียว <laughs> กะหันผู้หญิงหมด <laughs> ไปป่าแหละ คุณยายนะไปป่าเราแล้ว ไปพี่น้อง ไป ไป เฮาต้องไปลุ้นนำกันนะพี่น้อง มื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เฮามาโคกนะพี่น้อง จักว่า จักมันสิมีหรือบ่มีก็บ่ฮู้ เฮาก็ไปลุ้นกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเบิ่งนาอันคุณพี่พร้อม นาเอื้อย นาคุณพี่ชุปราณี เราจะไปเบิ่งข้าวว่ามันสิพอเกี่ยวแล้วบ่พี่น้อง ไปมื้อนั้นอันเหลืองแล้วได้พี่น้อง ก็ยังจะมาฮอดมื้อนี้ก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ สิไปเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง ว่ามันจะพอเกี่ยวบ่ ถ้ามันพอเกี่ยวก็สิหยุดหากินได้บาดนี้ สิได้ไปเกี่ยวข้าว เข้าสู่การเกี่ยวข้าวแล้วนะบาดนี้ ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง มันเหลืองบ่แหละ เหลืองแต่มื้อนั้น สิได้พอเกี่ยวแล้วแหละ เขาเจ้าเกี่ยวแซวๆ แล้วเฮาก็ต้องไปเกี่ยว หึ แล้วไปหาเห็ดบ่ ได้พี่น้อง ลาวไปผู้เดียวแล้วนะ
ผู้เดียวแล้วนะ เห็นแล้ว เรามาเอาเนี่ย ตัว
โอ้ย นานฮอดป่าเลยเด้ ย่างเอา ปวดตีนได้ไปเป็นหลายโพด เบิดเลยหายขนมนะ
เสียงว่าคำเดียว
โอ้ ก็ได้ว่าหิวข้าวกูจึงกิน
เฮ้ย เฮ็ดหยัง กระเป้งนะ
โอ้ ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันนะพี่น้อง
งมหอยเลย
หอยจ้ะ
ก็ในบ่อนเฮาเคยขุดหั่นน่ะ บ่อนเอานางพาไปหั่นเด้
ลองเสียมใหม่พี่น้อง ลองเสียมใหม่ ออกเสียมใหม่ <laughs> มื้อนี้
ก็อยากอยู่อยากนอนน่ะ มันเป็นอะไร
แม่บ่ได้กินกาแฟ
บ่คึกบ่คักเลย ลืมมันเข้าไปให้บักเยอะเขาซื้อมาให้ ไปเบิ่งหั้นแหละ แถวนั้น ประเทินพาเขาไปนั่น มาฮอดพี้แล้วจนฮอดเลย
<laughs>
แล้วจังกลับคืนเมือ
ทำไมมีแต่ที่เห็น มา มาพี่น้อง ขุดจิหล่อ เจอแล้ว
จ่อหาติ
หิน
โอ้ย เมื่อยเด้
อุ้ย
ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่แฮง ตัวแม่พี่น้อง ดู งามบ่ ตัวก้นโตๆ เลยพี่น้องนี่ ตัวใหญ่
ๆ จนมาฮอดป่าจิหล่อยังกลับคืนบ่หัว ตัวนั้นเด้นาง เอานี่
มันได้สิเขา
เดี๋ยวจะเหงาให้
เออ โอ้ย ยายได้ เฮาได้ตัวนี้ไป ตัวที่หนึ่งจ้า เจ้าว่าค่าหักใหม่ไปจากตัวนี้นะ
โพดข้างนอก โอ้โห
เออ
เขาในแถวกุบกเขาเจ้าก็มีแล้วจุดแถวนั้น
เบิ่งแหน่เด้อถ่ายคลิปนะเด้อเห็นอยู่บ่ผู้ขุดนี่ โอ้เขาคักเลยเตรียมกันได้ มันคือของใหม่อยู่เนาะ ยายมันจะเป็นจังซี่ล่ะ ผูก ยายสิเอาได้
เอามาจับแม่สิไปขุดเบิ่ง
เอาให้คุณยายขุดบัดนี้
เดี๋ยวมันสิได้นะ
ขุดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอายายขุด
ตัวเดียวนี่นะเขาบอกเขาพวกเขาข้างใน
คือเขาในนะแม่จะมา พุ่นน่ะควายจิหล่อนะยายอยู่ในพู้น พุ่นน่ะยายควายจิหล่อนะ ได้ปะยาย <laughs> ให้คุณยายขุดพี่น้องเอ้ย ปีนเอาบ่เป็น พุ่นน่ะลอดเข้าใน
ตัวนั้นนะ
น้องควายจิหล่อจะเป็นแบบนี้ จะว่าแล้วก็ตัว แล้วก็พุ่นพี่น้อง ถ้าตากล้องก่อน
ไปทางไหน
ตากล้องเฮาขุดอยู่พุ ห้วยยายเฮาอยากขุดเด้ มีอะแหละซุมเฮามากับประกาศนะเอาบักกะเทินนะเขาเอาไปเบิดได้แถวนี้
มันบ่มี
มาพี่น้อง บังกล้องเด้อมือบังกล้องโง่เด้อ สั่น ขุดอยู่เด้อ มีสองหูว่ะ ทดสอบมันดู
จังได๋กูก็เว้าอีกแล้วเดี๋ยวกูปวด
<laughs> มีจิหล่อซื้อ โอ้ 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 อย่ามาดีดมือ ไป ตัวแม่อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ป๊าด ก้นนะเป็นตาแซ่บ <laughs> ได้อีกแล้วจ้า เบิ่ง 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 สิให้เบิ่งคักๆ บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้อง จับบ่อยากอันคักปานใดพุ้น ตัวใหญ่ๆ เลย งัดลงไป ควายนี่มีสองฮูเบิ่ง เขาก็คักแม่เสียมนะ
ใช่ไหม ก็ลงทุนใส่ได้สิได้ น่าจะขุด มันแม่นสิเบิดปีเดียว แล้ว แล้วก็ล้าง ก็ขึ้นไว้เทิง นั่นเห็นบ่
มีสองตัว
กระเพาะกูน่ะไผเอ้ย แต่กูมาละขึ้นโลด มันเป็นพี่สัง
ควายเดียวมีสองตัว สองฮูพี่น้อง ตัวผู้ตัวนี้
ลืมกินยาน่ะ ยาดีกระเพาะอีนางนะ ฮุบใส่โลด
เอาบ่เอามานาง
<coughs>
เคยเจ็บ
ลืมยังวะ สิฮุบใส่ทุกหยอกทุกอย่างก็บ่
อีแม่ยำกินอันใบอันนั้น
ใบบักแอเลยบ่
เออ ใบหญ้าคีน่ะ
ใบบักแอ
ใบแอใส่
เด็กกูบักแอ
เป็นยา
ไว้ ไว้
เอ้า ยาย อีหยังอันนี้
อ้าว ซับเพิ่นมันไปได้ไหน
เอา มันอยู่ในใส
อยู่ในหุ่นหัวแพ้วมันแถวนั้นนะ
นี่ มันมีสองฮูได้ยาย มันมีสองขวยอยู่นำกัน เฮามาขุดขวยนี้ ขวยเทิง สิชั่วออกมาว่าไปถือซาโตมัน มีตัวผู้กับตัวแม่ ตัวแม่พัดสับ นี่ตัวผู้มันตัวนี้ มันกำลังสิลงหากัน
ผู้หัวนาตัวนั้น ลุ่มตัวนั้นเขาเจ้าก็มีไผ เลาะไปเบิ่งทางลุ่มผู้นั้น หัวนาเขาเจ้า หัวนาจันเหรียญ เอาไว้ไว้ เอา
ไปพี่น้องไปลุ้นกันอีก ถุงมือก็บ่ได้ใส่
เอาถ่าไว้อันนั้น ขุดถ่าแม่เด้อ แม่เข้าป่าก่อน
นี่พี่น้อง ขวยจิหล่อมา เดี๋ยวเราจะขุดกัน ມາພີ່ນ້ອງ ຂຸດກັນ ຈັກວ່າຊິມີຮາກໄມ້ເນາະ.
ນີ້ຍັງເປັນປານນີ້ບໍ່ມີ.
ຢ້ານວ່າ
ມັນຕື້ນຄັກຢູ່.
ມັນເປັນແບບນີ້ນະ ຕົວນ້ອຍໆ. ດິນກໍໜຽວໜຽວໄດ໋.
ນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສວຍມາກ ຫົວມັນກໍເປັນສີສົ້ມ. ຄຸນແມ່ໄປປາບໍ່ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກລາວໄປທາງໃດ. ຫາກະໄດ້ຊ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນລະພໍຮອດ 10 ໂຕຊ້ຳ. ໄປຫາອີກພີ່ນ້ອງ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ງຈອດລົດມາເລີຍ.
ນະລູກ ອະໄລນັບກ່ອນ.
ນັບ ນັບ ໄດ້ຈັກໂຕ ຈັກໂຕ. ໃສ່ແລະຂອງໜູ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຢູ່ຈ້າ. ໃຜຢາກສັ່ງມາເດີຕິ. <laughs> ອັນນີ້ຂອງຍາຍ ໃສ ຄຸນຍາຍ. ເອົາລະຈ້າພີ່ນ້ອງ ສາວໄຜ່ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈນ້ອງຫຼ້າເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າຈ້າ ບາຍບາຍ.